ครับสวัสดีครับวันนี้ พามา เปลี่ยนดินต้นมะขามครับเข้าฤดูร้อนแล้วเราก็ต้องทำการ เปลี่ยนดิน ก่อนอื่นเราก็ต้องมา รีดใบเขาก่อนครับ เพราะว่าลดการคายน้ำ เราก็ต้อง รีดใบให้หมด เดี๋ยวขออนุญาตรีดใบก่อนครับเดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับเมื่อรีดใบ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ตัดแต่งรากครับ ก็ ให้เหลือดินไว้บ้างประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตุ้มดินครับ กันไม้น็อก เพราะว่าไม้ ถ้า เราล้างรากหรือเอาดินออกมากเกินไปเขาอาจจะ การน็อกได้เราก็ต้อง ให้เหลือดินไว้บ้าง ก็ ตัดรากเส้นที่ใหญ่เพื่อเร่งให้การ แตกรากฝอยให้มากขึ้น รากเส้นไหนรากเส้นที่ยาวก็ตัดออกครับ รากที่ เน่า ที่เสียก็ตัดออก ครับแค่นี้ก่อนครับแล้วก็ทำการปลูกเลยครับ ก็นำดิน ใส่กระถาง ครับเมื่อเราริดใบเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเราอยากทำให้ราก เขาตรงเราก็จัดรากเพิ่มได้ครับ ปลูกให้ตรงกลางกลาง กลางครับ
ฝนว่ามันสิตกแห้ง
อืม
ทานบ่เปียกเบิ่ง
พอได้หรอ ครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปรดน้ำตั้งในที่ร่ม ประมาณหนึ่งอาทิตย์เราค่อยนำมาออกแดดได้ครับ ครับ ก็คือ เตรียมดินเรียบร้อยครับ มะขามทรงต้น ติดตามผลงานไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ